มาเด้อพี่น้อง มาจวดๆเด้
อ นี่พูดดีๆก็เอาเอ้ย
เออ
อันนี้
เนื้องัว เนื้อวัว เนื้อวัว เนื้องัว นี่พี่น้อง
จักว่าใดดอกเขาว่าแหละ จักงัวจักวัว
ลองเบิ่งหนูจักคำหนึ่งลุง เฮ็ดหนู เฮ็ดแบบใด
โอ้ย เบิ่ง
เบิ่ง สังเกต
มาเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วๆ แซ่บๆนำกัน
อ๋อ โต
ผมลำๆ ลำๆ
เอาลองเบิ่ง อ๋อ โต แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ จวดๆ
โซตับเขาเบิ่ง
เตี้ยพาน้องไปเล่นลูกหลานไว้คนฮู้
เจ้าบ่ต้องกินดอก เจ้าไล่
<laughs> ตับหวาน ตับหวาน
จะไปเล่นใช้ลูกหลาน
ใส่เด้อ ตับมันนะเด้อ
คนฮู้
ขั่วนะ
ลองเบิ่งเนาะบัดนี้
บ่ต้องขั่วเหิงเด้อ เอาแบบสุกแล้ว
ตับ ตับหวานๆ พี่น้อง ตับหวานๆ ป๊าด
บ่ชำระเลยสุก แต่ว่าบ่เอาเหิง
ยั่วๆ พี่น้อง
เอา อ๋อ โต ของแท้พี่น้อง
ของแท้ ใบไม้สดๆเลย
ของแท้ ของแท้
เฮ็ดเลยว่ะ